ขบวนยาวมากพี่น้อง อันเนี้ยมาได้ประมาณสามวันงามๆทั้งนั้นเลยนะครับพี่น้อง โอ้โห ตื่นเต้นอ่ะ สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ครูออดพามาเบิ่งความยิ่งใหญ่ของการแห่เทียนของอำเภอโชคชัยครับพี่น้อง มาเบิ่งว่าสิเป็นจังไดแต่ละวัดนะพี่น้อง ยิ่งใหญ่มากๆ
มาแล้วมาแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ครูออดสิพาหมู่เจ้ามาเอาบุญเด้อครับพี่น้องอนุโมทนาสาธุนำกันครับ มื้อนี้สิพาหมู่เจ้ามาเบิ่งประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาอยู่อำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมาเด้อครับพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นขบวนจากวัดต่างๆที่ได้ตกแต่งอย่างสวยงามครับพี่น้องเบิ่งไปเบิ่งมาก็หิวข้าวย่างไปซื้อลูกชิ้นพี่น้องเอ้ยมานั่งกินแล้วก็เบิ่งขบวนต่อ <laughs> เขาบอกว่าเบิ่งหยังก็เบิ่งได้แต่หิวน่ะต้องย่างไปซื้อ กินแล้วบ่พอนะพี่น้องหิวน้ำก็ไปซื้อน้ำอีกพี่น้องซื้อน้ำปั่นแล้วก็มาเบิ่งขบวนต่อพี่น้อง มื้อนี้มีขบวนทั้งหมดห้าขบวนครับพี่น้องแบ่งออกเป็นห้าวัดแต่ละวัดก็จะมีการร่ายรำอย่างสวยงามต่อด้วยวิถีชีวิตต่างๆพี่น้องเอ้ยประทับใจหลายหลายพี่น้องอันนี้จะเป็นขบวนมงคลสมรสข่อยมาแข้งพี่น้องข่อยให้เต็มสิบ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นพัดหมี่โคราชกระโถกโชคชัย นะครับพี่น้องวิถีชีวิตต่างๆพี่น้องเอ้ยตกแต่งกันได้อย่างสวยสดงดงามประทับใจคนมาเบิ่งหลายหลายพี่น้องพี่น้องก็มาให้กำลังใจหลายหลายครับอันนี้ก็จะเป็นรถเทียนนะครับพี่น้องสวยสดงดงามทุกขบวนเลยครับพี่น้องนี่ก็จะเป็นนางงามนะครับเนาะโอ้โห งามคักงามแน่พี่น้องเอ้ยข่อยเบิ่งข่อยกับประทับใจนะครับนี่จะเป็นการร่ายรำหน้าขบวนเทียน พี่น้องเอ้ยจะบอกว่านางรำเนาะครับคุณแม่ งามแฮงครับคุณแม่ งามอีหลีครูออดยิ้มตามตลอดเลยนะครับแล้วคุณแม่แหละรำแบบโอ้โห ยิ้ม สวยงามอีหลีครับครูออดประทับใจขอบคุณหลายๆเด้อคุณแม่เอ้อที่มาสร้างความสุขในมื้อนี้นะครับเนาะอันนี้คุณแม่แม่ตีโทนโคราชครูออดจำได้เพราะครูออดเคยสอนในห้องเรียนปะโถนปะโถนปะโถนโทน ดีใจที่ได้มาเห็นมื้อนี้ครับอันนี้ก็จะเป็นขบวนแฟนซีของพีๆนะครับงามแฮงครับ โอ้โหต่อด้วยขบวนสร้างความสุขสร้างสีสันพี่น้องเอ้ย สนุกสนานสร้างรอยยิ้ม อันนี้จะเป็นขอหวย ข่อยจำได้ อันนี้ข่อยยิ้มตามเลย โอ้ย อันนี้ข่อยก็มักอีกหนึ่งขบวนนะครับเนาะ โอ้ย จัดเต็มตีบทแตกทุกตัวละคร ขอบคุณหลายๆที่มาสร้างความสุข ขอบคุณหลายๆที่มาสร้างรอยยิ้มให้ท่านผู้ชมในงานนะครับเนาะพี่น้อง ครูอ๊อดต้องขอขอบคุณแทนทุกๆคนเลยเด้อครับ งานใหญ่ขนาดนี้ครูอ๊อดเชื่อว่าเกิดจากการร่วมแรงร่วมใจ เกิดจากความสามัคคีของทุกๆฝ่าย ทุกๆหน่วยงานแท้ๆแน่นอนครับ ขอบคุณที่จัดงานดีๆแบบนี้ให้ผู้มาเยือนมีความสุขและสร้างรอยยิ้ม โอ้ยพี่น้องเอ้ย แต่ละขบวนเบิ่ง จะบอกว่าคุณแม่รำงามอีหลีพี่น้องรำงามอีหลีข่อยเบิ่งแล้วข่อยยิ้มตามนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวัดนอก เทียนเรางามงามพี่น้อง นางรำก็งามครับ ขอชื่นชมทุกๆฝ่ายทุกๆหน่วยงานเลยเด้อครับพี่น้อง ข่อยในฐานะท่านผู้ชมคนหนึ่งข่อยประทับใจและมีรอยยิ้มกลับบ้าน มีความสุขกลับบ้าน ขอบคุณได้หลายครับ ปีหน้ามาใหม่แท้ๆพี่น้อง อาจจะทายบ่ได้ทุกวัดเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายครับ